ปรากฏการณ์ของดวงดาวต่างๆมันมีผลต่อเอฟเฟกต์กับชีวิต
พฤหัสบดีดาววาทะเสาละวิหาร ลุสวรรค์พุทธิกา
พยากรณ์สุดแม่นยำน้ำท่วม
กรและ คิรีสุรโทษจะมีผิวเท้าจะกระทำให้
ดาวพฤหัสบดีดาวมฤตยูดาวเกตดาวอังคารดาวอาทิตย์และดาวพระเสาร์โคจรอยู่ในมุมจตุโกณแก่กัน
ราศีมังกร
ภัยธรรมชาติต่างๆที่เกิดจังหวะที่มีโอกาสที่จะเกิด
เป็นน้ำภัยจากน้ำแบ่งพรรคแบ่งพวกขัดแย้งเกิดแผ่นดินไหวที่ทายไว้ตั้งนานแล้วว่าจะเกิดแผ่นดินไหวดาวอังคารจะย้ายเข้ามาตรงนี้
หลักการหลักวิชาโหราศาสตร์ ครับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับเป็นจังหวะของดวงชะตาเป็นจังหวะที่ช่วงนี้นะครับ ก่อนดูดวงนะผมจะดูดวงคุณในช่วงห้าพฤศจิกาไปจนถึง ห้าธันวาไปหนึ่งเดือนนะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดกับคุณได้บ้างแต่ฉะนั้นแล้วเนี่ยในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำมันจะมีปรากฏการณ์ในช่วงวันที่ห้าก็คือเขาเรียกว่าวันจันทร์ดับหรือวันอมาวสีเป็นวันที่ ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์อยู่ในนักษัตรฤกษ์เดียวกัน หรือมันแปลว่าคือพูดง่ายๆคือมีอาทิตย์กับจันทร์เนี่ยอยู่ร่วมราศีกันนะครับเขาเรียกกันว่าวันอมาวสีซึ่งมันตรงกับแรมสิบห้าค่ำแต่ว่า คือจุดจันทร์ดับเนี่ยมันเกิดตีสี่สิบห้าวันเนี้ยนะครับแต่ว่าพอเช้ามาเนี่ยมันเป็นวันขึ้นหนึ่งค่ำซึ่งเป็นวันพระจันทร์ใหม่ ซึ่ง ทางโบราณเขาบอกว่าจุดมืดหรือจุดบอดเนี่ยนะครับมันเป็นเขาเรียกว่าคืนเดือนมืดนะช่วงที่มันเกิดสนิทองศาแล้วมันมองไม่เห็นดวงจันทร์เลยในในช่วงที่มันมืดอ่ะนะครับก็คือตีสี่สิบห้านาทีในเช้าของวัน ห้าพฤศจิกายนฉะนั้นแล้วเนี่ย ในช่วงห้าพฤศจิกาเนี่ยนะครับ ชาวลัคนาราศี กันย์นะครับนะจะต้องระวังเรื่องของรายจ่ายถ้ามีแผนจ่ายต่างๆนะครับ นับจากนี้ไปหนึ่งเดือนน่ะระวังรายจ่ายถ้ามีแผนจับจ่ายอะไรต่างๆที่เป็นประโยชน์ให้จับจ่ายออกไป นะครับจะแก้เคล็ดดวงชะตานะครับแต่ว่าในช่วงวันนี้มันมีเคล็ดมงคลในการเสริมดวงเพื่ออำนวยโชคเข้ามานะครับเป็นวันที่โบราณเขาบอกว่าเหมาะที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆคุณพยายามทำอะไรใหม่ๆเช่นซื้อเสื้อผ้าสักตัวตัวถูกๆใส่เสื้อผ้าใหม่ นะครับใช้ของใหม่ๆแล้วก็เปลี่ยนความคิดไปรูปแบบใหม่ๆทิ้งสิ่งเก่าๆเพราะว่าสรรพสิ่งในจักรวาลจะมีการเริ่มต้นใหม่นะครับเมื่อมีพระจันทร์ใหม่นะ นะครับเพราะว่าหลังจากเกิดจุดดับปั๊บดาวจันทร์ก็จะโคจรไปเรื่อยๆนะครับเกิดปันขึ้นหนึ่งค่ำเกิดเป็นพระจันทร์ใหม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยจะเกิดสิ่งที่ดีกับคุณนะครับพยายามริเริ่มใหม่ๆเพราะว่าจักรวาลจะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเข้ามาตลอดแต่ว่ามนุษย์จะชอบไปขยายสิ่งเก่านะครับเรื่องราวเก่าๆทำให้ชีวิตยังย่ำเท้าอยู่กับที่ฉะนั้นช่วงนี้นะครับพระจันทร์ใหม่โลกเปลี่ยนทุกวันความคิดคุณก็ต้องเปลี่ยนฉะนั้นคุณจะต้องพยายามพัฒนาตัวเองหรือว่ามองหาช่องทางและโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองนะชาวลัคนาราศีกันย์อย่าย่ำเท้าอยู่กับที่ แต่นี่ผมจะมาดูดวงคุณในช่วงห้าพฤศจิกาไปก่อนดูดวงเนี่ยมีเคสหนึ่งก็คือว่าวันนี้ตอนกลางคืนวันที่ห้าพฤศจิกาเนี่ย คุณก็ยืนอยู่กลางแจ้งในตอนกลางคืนก็ได้นะนะครับก็ขอพรจากพระจันทร์นะครับขออำนาจพระจันทร์คือมันเป็นช่วงวันที่จักรวาลเนี่ยมีอำนาจคือหมายถึงว่าพระจันทร์เนี่ยมีอำนาจมากเป็นช่วงเทวีแห่งดวงจันทร์ที่มีอำนาจที่สุดเพราะกำลังจะเริ่มขึ้นใหม่เริ่มต้นใหม่หลังจากดับเพราะนั้นคุณควรขอพรสิ่งที่ดีโดยเฉพาะเรื่องอะไรต่างๆที่ทำให้ชีวิตคุณเป็นเชิงบวกๆเกิดขึ้นดังนั้นแล้วเนี่ยเรามาดูกันนะครับดวงชะตาผมเจาะไปในเรื่องของการงานการงานในช่วงนี้ท่านใดทำงานเกี่ยวกับผู้หญิง ทำงานด้านบริการทำงานติดต่อผู้หญิงทำงานด้านการเงินการธนาคารนะครับทำงานด้านการต่างประเทศทำงานที่มีการสื่อสารกับติดต่อกับทางไกลทำงานด้าน ที่เกี่ยวข้องกับแบบ งานที่ไม่มีหน้าร้านเนี่ยก็ยังดีนะครับบางท่านอาจจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับงานออนไลน์งานไม่มีหน้าร้านนะครับงานโซเชียลหรือต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวกับงานหรือว่างานคุณนะมันเป็นงานเดิมๆพยายามเอานวัตกรรมเอาเทคโนโลยีมาเสริมมาเพิ่มจะมีความสำเร็จหรือว่ามันเป็นช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะมีการโฟกัส ไปในเรื่องของการ ใช้การพัฒนาองค์ความรู้บางอย่างเพื่อจะสร้างอนาคตทางการเงินให้กับคุณก็ได้นะครับที่ดีขึ้นหรือคุณพยายามขยันหรือว่าใช้ความคิดสติปัญญาหรือเรียนรู้อะไรบางสิ่งเพื่อพัฒนาให้คุณมีช่องทางของรายได้หรือชีวิตคุณจะเติบโตไปในเรื่องของการเงินมากขึ้นช่วงนี้คุณจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือกับจากคนใกล้ตัวเป็นอย่างดีแต่ต้องระวังมีปากเสียง มีการวิวาทะเกิดขึ้นกับคุณได้ง่ายนะครับแล้วก็คุณอาจจะมีการปะทะกับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานหรือญาติสนิทคนใกล้ตัวคุณนะให้มากนะครับรวมไปถึงแม้กระทั่งท่านใดมีคู่คุณจะมีการมีปากเสียงมีเรื่องให้ผัดกันดีผัดกันง้อหรือคู่ของคุณเจ็บป่วย ท่านใดไม่มีคู่มันจะแปลว่าจะเกิดคู่กรณีคู่ความคู่ขัดแย้งได้ง่ายๆในช่วงจังหวะนี้เป็นอิทธิพลของดวงดาวยังมีคนช่วยเหลือสนับสนุนส่งหนุนส่งคุณ จะมีเพื่อนมาคุยประเด็นในเรื่องของเงินทองทองกับคุณนะครับหรือมีคนใกล้ตัวเป็นญาติเข้ามาคุยในเรื่องของเงินทองทองกับคุณมันรวมไปถึงว่าท่านใดรอเงินจากต่างประเทศรอเงินตกเบิกหรือว่ารอเงินจากเกี่ยวหรือเกี่ยวกับบ้านกับรถหรือรอเงินเก่ารอเงินอะไรต่างๆนะครับหรือว่ามันรวมไปถึงว่าคุณได้เงินบางอย่างเข้ามาแบบคาดไม่ถึงแบบคาดไม่คิด <laughs> แบบแบบคิดไม่ถึงนะครับหรือว่ามันแปลว่าได้เงินลับๆได้การสนับสนุนทางการเงินจากคนใกล้ตัวนะครับหรือท่านใดมีธุรกิจที่เป็นแบบลับๆนะครับออนไลน์อย่างเงี้ยเงินคุณไปในทางที่ดีแบบคาดไม่ถึงเลยในช่วงจังหวะนี้นะครับแล้วมันรวมไปถึงว่าท่านใดที่มีเงินนะครับเกี่ยวกับหลักทรัพย์เช่นคุณค้าขายบ้านค้าขายรถเฟอร์นิเจอร์ นะครับ อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะก็จะมีมุมที่ดีในช่วงจังหวะนี้นะครับแล้วก็ของเก่าของโบราณอะไรต่างๆเนี่ยจะดีอยู่ แต่ในช่วงจังหวะนี้นะครับชาวลัคนาราศีกันย์เป็นอิทธิพลของดวงดาวที่คุณนั้นนะครับจะต้อง ดูแลสุขภาพนะใช้คำนี้นะครับให้ดีนะครับระวังการเจ็บป่วยหรือมีอวัยวะบางอย่างคุณชำรุดทรุดโทรมได้นะแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่คุณเนี่ยจะมีเรื่องเบื่อหน่ายเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหรือได้ไป ควรทำอะไรใหม่ๆอย่าย่ำเท้าอยู่กับที่นะนะครับเพราะดวงบอกว่าจะมีเหตุการณ์ให้แบบเบื่อหน่ายเบื่อเบื่อถ้าไม่เบื่อมันแปลว่าจะมีกิจกรรม บางอย่างให้คุณทำ นะคุณหรือคุณจะเป็นตัวหากิจกรรมบางอย่างเข้ามาทำเพิ่ม นะครับแต่ถ้าอยู่เฉยๆนี่เบื่อนะในช่วงนี้เพราะว่าดาวมันบอกว่าคุณจะมีกิจกรรมมากขึ้นมีกิจกรรมทำเพิ่มมีงานเพิ่มมีกิจกรรมเพิ่ม นะครับรวมไปถึงว่าคุณจะมีเหตุการณ์ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้เสพอะไรใหม่ๆนะครับได้ข้อมูลอะไรใหม่ๆเข้ามาในสมองนะครับแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยนะครับเป็นจังหวะของดวงดาวที่คุณนั้นจะไปเข้าใกล้ข้องเกี่ยวกับ ของเก่าของโบราณนะครับ พิธีกรรมเก่า นะครับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ของมงคลได้ของมีค่าได้เรียนรู้สิ่งใหม่ได้เรียนรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หมายถึงว่าได้อ่านข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ปฏิบัติธรรม ได้สวดมนต์อยู่ดีๆเลื่อน เฟซบุ๊ก ไปเจอ เจอเกี่ยวกับธรรมะ นะครับแล้วให้หยุดฟังนะครับก็ได้นะนะครับแล้วช่วงนี้ระวังปากให้มากปากคุณน่ะจะพาซวยได้ง่ายนะนะครับ ใช้ปากใช้คำพูดแม้กระทั่งการขีดการเขียนการเซ็นต่างๆเนี่ยการทำอะไรรวดเร็วข้อช้าลงหน่อยนะครับจะมีประเด็นได้ เป็นจังหวะที่คุณมีจะมีเหตุการณ์ให้มีคนมาเลื่อนเก้าอี้หรือมีคนทำให้คุณเสียชื่อมีคนมา เอาเรื่องของคุณไปคุยแล้วแบบว่าทำให้คุณเสียชื่อได้นะครับ แล้วก็ระวังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โทษนะครับนะแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ย เป็นจังหวะที่คุณเนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมผู้หญิงโสดเนี่ยมักจะเจอคนมาชอบอาจจะเป็นแฟนคนอื่น นะครับ ในช่วงนี้นะครับแล้วก็ รายจ่ายของคุณค่อนข้างเยอะนะคุณจะมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษรายจ่ายแบบเกินคาดคิดคาดไม่ถึงรวมถึงการได้เงินบางอย่างแบบนึกไม่ถึงคาดไม่ถึงเลยทีเดียวว่าจะได้เงินนี้มา มันแปลว่าเทพเทวาจะให้โชค นะหรือรอเงินจากต่างประเทศนะได้นะหรือว่ามันรวมไปถึงว่าท่านใดที่เอาเงินไปทำประกัน หรือส่งประกัน หนี้สินเก่าๆที่จ่ายอยู่มันก็แก้ดวงคุณนะในช่วงจังหวะเนี้ยไปหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับหรือว่ารอเสียเงินก้อนต่างๆเสียภาษีเสียอะไรต่างๆนะในช่วงนี้นะครับก็จะมีมุมที่ดีแต่ว่าเป็นจังหวะลีลาชีวิตที่คุณอาจจะมีการการเงินหรือว่ามีการจัดสรรเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่ามีการวางแผนทางการเงินมีเรื่องให้คิดเรื่องเงินเงินทองทองมากขึ้น นะครับแล้วก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะครับ ตัวคุณเนี่ย จะต้องระวังการผิดใจกับผู้หลักผู้ใหญ่ภายในหนึ่งเดือนเนี่ยหรือผู้หลักผู้ใหญ่มองไม่ดีรวมไปถึงการถูกเบี้ยวถูกโกง หรือมีคู่กรณีคู่ความคู่ขัดแย้งต่างๆอย่างที่ผมบอกไปนะครับนะแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่ ญาติพี่น้องจะเจ็บป่วย จะมีเหตุการณ์ญาติพี่น้องเจ็บป่วยได้ รวมไปถึงว่าคนในครอบครัวเนี่ยจะมีปัญหาสุขภาพ หรือมีเรื่องจุกจิกใจเกี่ยวกับญาติพี่น้องนะครับ หรือท่านอาจจะมีการเสียหายเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถ รถเฉียวเฉียวชน หรือรถพัง หรือว่ามีแมวมีหมามีอะไรต่างๆมาขีดข่วนรถคุณก็ได้นะครับ แต่ว่าในดวงชะตาเนี่ยเป็นจังหวะที่ลีลาชีวิตเนี่ยถ้ามี แผนเสียเงินไปกับบ้านกับรถเนี่ยแก้ดวง นะครับ หรือเงินไปเกี่ยวพันกับเงินคุณจะไปเกี่ยวพันกับญาติพี่น้องก็ได้ หรือว่า มีแผนที่ใช้จ่ายเงินที่เป็นประโยชน์อยู่เนี่ยก็แก้ดวงนะในเรื่องของการเสียเงิน ไม่ฉะนั้นคุณจะมีรายจ่ายแบบไม่ได้วางแผนเลยล่ะนะครับนะช่วงนี้คุณจะแต่งกับเงินแต่งกับงานมากนะครับ หรือกิจกรรมที่คุณทำอะไรต่างๆเนี่ยตรงเนี้ยนะครับก็จะมีมุม ที่จะเป็นไปในทางที่ดี หรือว่าคุณอาจจะมีการตัดสินใจชีวิตในบางเรื่อง หรือว่ามีเรื่องให้วิตกกังวลในบางสิ่งด้วยในช่วงจังหวะนี้นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ คุณอาจจะมีสิ่งบางสิ่งที่ต้องทำเพิ่ม มีความรับผิดชอบบางอย่างที่ต้องสูงขึ้นด้วย คุณจะเนื้อหอม ใครได้คุยกับคุณในช่วงนี้จะหลงเสน่ห์คุณด้วย โดยเฉพาะคนมีคู่อยู่แล้วนะครับ วันนี้นะครับก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคุยกับใครเนี่ยระวังเขามีคู่อยู่แล้วนะ ในช่วงนี้สำหรับคนโสดนะครับ หรือท่านใดที่นานๆทีเจอกันเนี่ย ดีหน่อยนะ หมายถึงว่าแฟนคุณอาจจะยุ่งเรื่องงาน คุณอาจจะยุ่งเรื่องงาน ยุ่งเรื่องหนี้สินภาระส่วนตัวจนไม่มีเวลาใส่ใจกันก็ได้นะครับ หรือว่าต่างฝ่ายต่างทำงานต่างฝ่ายต่างยุ่งก็ได้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมนะครับ ดวงพิชัยสงครามเนี่ยคืออะไรหลายท่านคงอยากล่วงรู้นะครับนะก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาไขคำตอบให้กับท่าน ในรูปแบบที่ถูกต้องของดวงพิชัยสงครามเนี่ยเป็นแบบใดนะครับ แบบที่ไม่ถูกต้องเป็นแบบใดนะครับ นะแล้วก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ให้คุณด้านใดนะครับนะก็คุณจะได้ล่วงรู้จากผมนะครับ คนที่ศึกษาในด้านของโหราศาสตร์นะครับ ถ้าคุณไม่เชื่อผมคุณจะไปเชื่อใครถ้าคุณไปเสิร์ชตามอินเทอร์เน็ต คุณจะเชื่ออินเทอร์เน็ตหรือคุณจะเชื่อผมนะครับนะคุณต้องเชื่อผมนะ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนศึกษาโหราศาสตร์ไทยจริงๆ เพราะดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดวงพิชัยสงครามนั้นเป็นดวง เป็นดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ไทยโดยตรง เป็นหลักการคำนวณทางคณิตศาสตร์ ตรีโกณมิตินะครับของดวงดาวของเราขณะเกิดนะครับนำเอามาผูกเป็นดวงชะตาของเราไว้สักการะบูชา นะครับ เอาง่ายๆก็คือว่า นะครับดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็คือเราจะใช้ดวงชะตาเรา วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับ จังหวัดเกิดเอามาผูกดวงปั๊บ มีดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอังคารดาวพุธอยู่ในราศีใดแล้วก็เขียนรูปดวงก็เหมือนกับที่คุณไปดูดวงทั่วไปก็คือเป็นรูปจักรราศีนะครับนะเป็นวงกลมนี้นะนะครับเนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างจริงนะอันนี้ผมกำลังจะส่งให้เขาพอดีผมเขียนให้กับแฟนคลับนะแฟนคลับสั่งมานะครับก็ นะอันนี้ ก็คือเป็นรูปดวงนะครับก็จะมีดาวเนี่ยลัคนาอาทิตย์จันทร์อังคารพุธอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในในอยู่ในดวงชะตาทีนี้เนี่ยล้อมรอบเนี่ยที่เป็นอักขระยันต์ตรงเนี้ยนะครับก็คือ ก็คือ เป็น เป็นเป็นตัวย่อของคาถาอิติปิโสรัตนมารานะตรงนี้นะ นะครับล้อมรอบยันนะครับเห็นชี้อยู่ตรงเนี้ยนะครับก็จะเป็นเครื่องหมาย อุณาโลมนะครับเป็นจุดสุดยอดของยันจุดสูงสุดของยันนะ นะครับนะแล้วก็ ก็จะมีตรงนี้นะ นะครับตรงเนี้ย เป็นสมผุดของดาวอาทิตย์ดาวจันทร์อุดฤกษ์นาทีฤกษ์นะตรงเนี้ย นะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นมัธยมละวิมัธยมจันทร์นะครับนะแล้วก็มัธยมอุดนะครับแล้วก็สมผุดลักษณ์นะ นะแล้วก็ มีหลายอย่างอะนะตั้งแต่เนี่ยเห็นไหม สมผุดพระเคราะห์ในดวงชะตาตั้งแต่ภูมิโมเห็นไหม เนี่ยครับตั้งแต่ภูมิโมนะตรงนี้ภูมิโมพุทโธชีโวสุโกนะครับเนี่ยไปจนถึงมฤตยูนะ นะครับมันเป็นเอาพูดง่ายๆก็คือมันเป็นการคำนวณตัวเลขข้างล่างมันเป็นการคำนวณของวันเดือนปีเกิดของเราแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ นะครับฉะนั้นแล้วถ้าคุณไป search ซื้อตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยถ้ามันมีแต่ด้านบนแสดงว่า ตรงนี้เขาจะทำสำเร็จรูปให้กับคุณยันตรงนี้เขาจะไม่เขียนให้นะครับแล้วก็เขาจะเขียนแต่ดวงคุณลงไป นะครับแล้วคุณก็จะไม่ได้สมผุดองศาตรงนี้คือมันสำคัญมากเพราะว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับนะเพราะว่ามันเป็นดาวของคุณ แล้วก็ดวงพิชัยสงครามก็จะประกอบด้วยนอกจากเป็นสมผุดจากการคำนวณของดาวต่างๆขณะเกิดแล้วก็จะมีหลักอิทธพาธกับบาทจันทร์อิทธพาธกับบาทจันทร์คือเป็นหลักของโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะครับนะคนที่เรียนรู้โหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะเขาก็จะมีวิธีการคำนวณได้นะครับนะแล้วก็การคำนวณหลักอิทธพาธบาทจันทร์เนี่ยต้อง หรือเป็นหลักตรงเนี้ยนะพวกสมผุดดาวต่างๆเนี่ยนะครับต้องมีความรู้ชั้นสูงนะครับเกี่ยวกับโหราศาสตร์จึงจะคำนวณได้นะครับเพราะมันเป็นหลักคำนวณนะครับนะเพราะว่าทั่วไปเขาก็จะใช้แต่แอปเอาก็คือบางทีมันมันมันไม่ใช่นะนะครับแต่ในที่นี้ต้องหาคนที่คำนวณเก่ง แล้วก็เรียนรู้ลึกซึ้งจริงๆถึงจะเขียนดวงวิชัยสงครามออกมาถูกต้องแม่แม่นยำนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย ดวงวิชัยสงครามเมื่อประกอบด้วยดวงแล้วก็จะมีคาถาอิติปิโสรัตนมาลานะครับล้อมรอบแล้วนะครับก็ยังมีตรงนี้สมผุดดาวจากนั้นก็จะมีชื่อวันเดือนปีเกิดอาจจะอยู่ด้านล่างอย่างเงี้ยนะครับ นะแล้วก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาอาจจะมีตัวนี้ด้วยนะครับเป็นคาถา อิติปิโสแปดทิศนะครับอิติปิโสแปดทิศนี่นะ นะครับอิติปิโสแปดทิศเนี่ย นะอิติปิโสแปดทิศคืออะไรก็คือเป็นคาถาเป็นพระประจำวันที่เราสวดทั่วไปนี่แหละนะครับนะก็แต่ละทิศก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันนะครับนะก็ ทิศเหนือใต้ออกตกนะครับไล่ตั้งแต่อีราชาคตาลสาแต่เป็นอักขระโบราณนะ นะครับ อ่า อีราชาคตาลสาติหังจโตโลทีนังปิสัมละโลปูสัตพุทธโสมานกาลิถาโทเนี่ย ภาสัมสัมวิสาเทพะคะพุทธปันวุทูธรรมวคะนะครับแล้วก็วาโทโนอะมะมะวาแล้วก็อวิสุนุสานุติ นะครับก็คือครบทั้งแปดทิศนะครับนะเป็นคาถาแต่ละทิศแตกต่างกันซึ่ง คาถาเหล่านี้เป็นคาถาที่เป็นคาถาโบราณศักดิ์สิทธิ์มาก นะครับใช้เสกเป่าอะไรต่างๆได้หมดกันภัยอันตรายต่างๆได้หมดเป็นทั้งมหาเสน่ห์มหาลาภ นะครับมหาอุดได้หมดเลยคาถาทั้งแปดทิศนี้แล้วก็อย่างยิ่งเลยคาถาที่อุ้มดวงชะตาไว้ตรงนี้คืออิติปิโสรัตนมาลาเนี่ยมันเป็นตัวย่อของ อ่าเป็นการสรรเสริญพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธคุณพระธรรมคุณและสังฆคุณนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะเห็นว่า มันไม่มีอะไรที่เป็นไสยศาสตร์เลย นะครับอักขระต่างๆเนี่ยเป็นอักขระที่เป็นมงคลทั้งหมดเพราะมันเกี่ยวข้องกับ หลักธรรมในศาสนาทั้งหมดเลย นะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยถือว่า ให้คุณมากนะครับสำหรับท่านใดที่สวดอิติปิโสรัตนมาลาเนี่ยด้วยแล้วก็บูชาดวงวิชัยสงครามด้วยก็เป็นการสรรเสริญพุทธเจ้าสรรเสริญพระพุทธองค์การน้อมนำหลักธรรมต่างๆมาประยุกต์ใช้นะครับนี่คือการสวดเป็นการสวดเพื่อเป็นเครื่องจูงจิตใจนะครับแล้วก็เป็นการสวดบูชาดวงชะตาเราเองด้วยนะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ย นะมันก็ไม่ใช่ของงมงายนะครับนะนี่ผมมาอธิบายให้ท่านฟังนะนะครับแล้วก็ ถ้าคุณไปดูในอินเทอร์เน็ตเนี่ยระวังคนโดนหลอกนะครับดวงวิชัยสงครามมันต้องมีดวงคุณนะครับแล้วก็มันมีต้องมีเนี่ยพวกสมผุดองศาต่างๆเนี่ยมันต้องได้จากการคำนวณจริงๆนะส่วนใหญ่จะไม่มีตรงนี้นะครับมันต้องใช้เวลาคำนวณ นะครับก็ต้องหาคนที่คำนวณแม่นด้วยแล้วก็ ศึกษาจริงๆเนี่ยนะครับเขาถึงจะคำนวณได้ส่วนใหญ่เรียนรู้โหราศาสตร์อ่ะบางท่านยังภาคคำนวณยังไม่ไม่ได้เลยก็คือเรียนรู้ดาวจรก็มาทายเฉยๆน่ะแต่ไม่มีความรู้ที่จะคำนวณแบบฤกษ์นาทีฤกษ์สมผุดอาทิตย์สมผุดจันทร์อย่างเงี้ยคือเขาไม่คำนวณกันเพราะเขาไปเรียนรู้แล้วเขาเอามาทายเลยนะนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยท่านใดอยากจะให้ผมทำให้นะเหมือนกับแฟนคลับคนนี้นะครับแต่ว่าผมทำมันคิวยาวหน่อยนะต้องจองหน่อยนะนะครับนะผมใช้เวลาทำประมาณห้าวันถ้าจองมาเพราะว่า มันต้องใช้เวลาเขียนผมเขียนใหม่ทุกดวงผมใช้หมึกซึมเนี่ยเขียนเลยนะครับเขียนใหม่ทุกดวงเลยแล้วก็ผมเติมอุณาโลมให้ทั้งหมดเก้า นะอุณาโลมคืออะไรนะเป็นยอดของยันเป็นจุดสุดยอดของยันผมก็จะเติมเข้ามาเก้าจุด นะครับเก้าจุดใช้เก้าเพราะอะไรอุณาโลมเนี่ยเป็นจุดสุดยอดของยันเมื่อเราใช้เก้าคือเลขพระเกศก็จะเพิ่มความขลังนะครับนะให้กับให้กับยันของเรานะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยคนโบราณเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยดวงพิชัยสงครามเขาจะทำเฉพาะกษัตริย์ นะครับหรือเป็น แม่ทัพนายกองอย่างเงี้ยคนในรั้วในวังเขาจะทำกันนะครับคนทั่วไปจะไม่ได้ทำนะครับนะแล้วก็การวางดวงพิชัยสงครามเขาจะวางในช่วงฤกษ์ที่อาทิตย์กับจันทร์เดินในมุมที่ดีแล้วก็เป็นช่วงที่ดีกับดวงชะตาด้วยต้องหาฤกษ์ที่เหมาะสมกับดวงชะตานะครับที่ดีกว่าดวงเวลาการบรรจุดวงพิชัยสงครามต่างๆเนี่ยเขาจะหาฤกษ์ที่ดีกว่าดวงชะตาเช่นเออคือโหรเขาจะดูออกนะว่าดวงชะตาเราเนี่ย มันอยู่ระดับใดนะครับเมื่อการวางฤกษ์พิชัยสงครามเนี่ยการวางดวงพิชัยสงครามเราก็วางฤกษ์ที่ดีกว่าดวงเราทำให้มันเป็นการปรับดวงแล้วยิ่งคุณเอาไปสวด นะครับก็จะน้อมนำสิ่งดีๆเข้ามานะครับเพราะว่าเป็นการบรรยายถึงหลักธรรมพุทธศาสนาด้วยนะครับ นะหรือท่านใดอยากจะเอาดวงพิชัยสงครามอ่าเป็นร้านค้าสมมติเปิดร้านค้าเนี่ยก็ได้เช่นสมมุติว่าคุณหาฤกษ์เปิดสำนักงานแล้วคุณอยากได้ดาวในช่วงนั้นน่ะนะครับก็เอาฤกษ์ในวันนั้นน่ะก็คือเอาวันเดือนปีเวลาที่เปิดร้านเนี่ยก็คือเป็นตัวแทนของกิจการนะเป็นสถานที่ก็ทำดวงพิชัยสงครามได้เพื่อเป็นสิริมงคลโหรเขาก็จะหาฤกษ์ที่ดีแล้วก็ผูกดวงนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนของกิจการคุณนะครับนะมันก็จะมีดีมีร้ายก็ปนเปไปแหละกิจการน่ะ นะนั้นมันก็เหมือนกับดวงคนก็มีขึ้นมีลงนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราได้ฤกษ์ดีผูกดวงดีมันก็ดีกับกิจการฉะนั้นฤกษ์มันสำคัญนะครับนะโบราณเขาถึงให้ฤกษ์สำคัญนะจากการเพราะมันมีการคำนวณแบบเนี้ย นะครับฉะนั้นแล้ว ท่านใดสนใจก็ติดต่อแอดมินผมไปได้เลยนะครับ worayano หนึ่งไปจองนะครับแต่อันนี้ไม่ได้ว่ามาประชาสัมพันธ์อันนี้แต่หมายถึงว่ามาเล่าให้ฟังว่าดวงพิชัยสงครามมันคืออะไรเวลาคุณไปซื้อไปบูชาในอินเทอร์เน็ตน่ะมันไม่ใช่จริงๆนะเขาทำสำเร็จรูปให้คุณน่ะอันนี้ไม่ใช่การ print screen เขาอันนี้ผมต้องหาฤกษ์แล้วก็ช่วงที่ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ใน ฤกษ์ที่ดีด้วยนะครับแล้วก็หาในช่วงที่เหมาะในการที่จะวางดวงฤกษ์ให้กับคุณด้วยนะครับนะถ้าคุณไปซื้อในเน็ตคุณจะได้สำเร็จรูปแล้วบางทีเขาเป็นเป็นงานงานสกรีนงานปริ้นให้คุณนะแต่อันนี้ผมใช้หมึกหมึกดำเขียนให้นะนะครับตั้งโต๊ะได้นะครับทำไว้เป็นที่ประธาน พระประธานได้นะครับมีที่ห้อยให้ด้วยนะ นะครับห้อยตรงนี้เลยนะครับนะเป็นขนาด เอ สี่ นะครับนะก็สวยงามมากเลยนะ สวยงามมากนะครับนะก็ท่านใดสนใจก็ทักแอดมินมานะครับวันนี้สวัสดีครับ